เอกคำพันธ์พระธรรมครูฝึกพันจ่าอากาศเอกจตุพลแสนเพียรครูฝึกและผู้ควบคุมแถวสำหรับผมผู้บรรยายครับพันจ่าอากาศเอกสมานจันทเพชรครับ ครับตอนนี้ควงปืนมาเรียบร้อยครับในลักษณะท่าควงปืน นะครับทุกครั้งที่มีการแสดงสิ่งที่ผู้แสดงคาดหวังมากที่สุดก็คือเสียงปรบมือและกำลังใจจากท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สำหรับกำลังพลใช้จากกองร้อยทหารอากาศโยธินกองพันทหารอากาศโยธินกองบินยี่สิบสามครับจำนวนสามสิบคนครับ อาวุธประกอบการแสดงใช้ปืนเล็กยาวอัตโนมัติขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรแบบที่สามและกระสุนเราใช้กระสุนซ้อมรบนะครับ จากนั้นผู้คุมแถวก็จะสั่ง แถว จัดแถวเพื่อจะทำการแสดงต่อไป ก่อนอื่นผู้แสดงก็จะแสดงการเคารพท่านผู้ชมด้วยท่าวันทยาวุธ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผู้ควบคุมแถวสั่งเปิดแถวทำการแสดงต่อไปครับ การแสดงของเราจะมีอยู่สองช่วงครับสองช่วงครับช่วงแรกจะเป็นการแสดง ท่ายิงปกติห้าท่าครับช่วงที่สองก็จะเป็นการแสดงท่ายิงฉับพลัน สำหรับช่วงแรกนั้นจะเป็นการแสดงท่ายิงปกติห้าท่านั้นก็จะมีท่ายืนยิงนั่งคุกเข่า นั่งสูงนั่งราบและก็ท่านอนยิงท่าสุดท้าย ครับการแสดงจะสวยงามหรือพร้อมเพรียงขนาดไหนนั้นผมขอให้ท่านตัดสินใจด้วยสายตาของท่านผู้ชมเองครับ ครับท่าแรกจะเป็นท่ายิงปกติท่ายืนยิงครับ ครับสำหรับวัตถุในการแสดงวัตถุประสงค์ในการแสดงนะครับ เพื่อให้เกิดทักษะในการใช้อาวุธ เป็นพื้นฐานในการเคลื่อนที่ประกอบการยิงของชุดปฏิบัติการ และก็เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งความพร้อมเพรียงและความสวยงาม นี่คือวัตถุประสงค์ที่แสดงนะครับ ครับเป็นท่าที่สองครับ ท่านั่งคุกเข่า นั่งสูง ก็ขอ แนะนำท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานท่านมาชมด้วยนะครับ นะครับไม่ลอกและเลียนแบบนะครับเนื่องจากจะเกิดอันตราย นะครับอย่าแนะนำแนะนำบุตรหลานของท่านด้วยนะ วันนี้เป็นการแสดงจะทำได้ที่ทหารจะทำได้ก็ต้องได้รับการฝึก นะครับ ถึงจะปฏิบัติได้ ครับนั่งราบนั่งเตรียมยิง เป็นท่าที่สี่ของท่ายิงปกติ ท่าสุดท้ายครับท่านอนเตรียมยิงครับ ลึบ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่าก็ว่าเถอะครับผู้แสดงทุกคนนั้นบ้าเสียงปรบมือนะครับ ผมจะบอกครับ เสียงปรบมือของท่านเหมือนกับเสียงจากสวงสวรรค์ นะครับมันหายเหนื่อยหายล้าครับ ครับก็เป็นการจบท่ายิงปกติห้าท่า ชุดต่อไปก็จะเป็นการแสดงชุดท่ายิงฉับพลันครับ ท่าแรกคือท่ายืนยิงครับ ครับลองเฮียเฮียเฮียครับเพื่อ ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่เฮียนะครับเอี้ยเอี้ยครับหนึ่งนัดครับเป็นกระสุนซ้อมรบนะครับ ขอบคุณครับ บางท่านก็ตกใจทางซ้ายครับประกอบด้วยกันสี่ท่าครับ ครับเป็นชุดแรกครับท่ายืนยิง ครับเป็นครั้ง นี่คือหมวดที่หนึ่งครับหมวดที่สองก็จะเป็นท่าคุกเข่าจะมีท่าตรงหน้าคุกเข่าหน้านะครับคุกเข่าทางซ้ายทางขวาแล้วก็คุกเข่าหลังครับ ทางซ้ายครับ ครับทางขวา คุกเข่าหลังครับนี่คือหมวดที่สองครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห หมวดที่สามก็เป็นการล้มครับ อาจจะมีล้มหน้าล้มหลังนะครับ บลับ ครับ ครับผม ตูดก็จะหนักไปหน่อยนะครับเนื่องจากผ่านวันเด็กๆมาหมาดๆครับ ขอบคุณครับ ครับผม อย่างนี้สู้ตายครับ หมวดที่สี่ครับเป็นการม้วนหน้านะครับม้วนหน้า สามท่าด้วยกันครับ เอาละบลึบ เห็นไหมครับ เห็นเหมือนผมไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับโอ้โห ม้วนหน้าคุกเข่าครับ ครับผม ว่าก็ว่านะครับ ทหารอากาศในบ้าเสียงปรบมือนะครับผมจะบอกให้ มือเดียวบ้างครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ หมวดสุดท้ายครับอย่ากระพริบตาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้ว ดูให้ดีครับ ครับผม เยี่ยมมากครับ เจ็บก็ทนเอาน้อง ไม่ว่ากันที่กองบินกองร้อย ครับผม ครับก็ขอให้แนะนำบุตรหลานนะครับขอบคุณครับ